มาแล้วครับ smart band ยอดฮิตนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดกับ Mi Smart Band 6 ตัวนี้เลยนะครับอันนี้ผมทดลองใส่แล้วก็ใช้งานมาแล้วนะครับผมสักระยะหนึ่งเดี๋ยวมาดูเรื่องของความสามารถมาดีกว่าว่าฟังก์ชันฟีเจอร์นั้นมีอะไรเพิ่มเติมมาจากรุ่นที่แล้วบ้าง เดี๋ยวมาสรุปย่อฟีเจอร์ของเจ้า Mi Smart Band 6 กันก่อนนะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับฟังก์ชันในการตรวจจับเรื่องของค่าออกซิเจนในเลือดหรือว่า SpO2 นะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นหัวใจ สามารถใช้ตรวจจับความเครียดนะครับคาดคะเนรอบประจำเดือนได้ มีโหมดออกกำลังกายมากสุดถึง 30 รูปแบบตรวจสอบคุณภาพการนอนนะครับและก็การหายใจระหว่างที่เรานอนหลับแถมมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเป็น 1.56 นิ้วนะครับผมพร้อมกับแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้ถึง 14 วันต่อการชาร์จ 1 ครั้งเรามาเริ่มกันที่ไฮไลท์ฟีเจอร์ซึ่งช่วงนี้หลายๆคนพูดกันถึงเรื่องนี้มากๆก็คือเรื่องของค่า Pulse Oximeter หรือว่า SpO2 นั่นเองนะครับอันนี้ก็เอาไว้ใช้ช่วยในการตรวจสอบการทำงานของปอดเราอย่างที่เราเคยมีคลิปออกมาอธิบายเรื่องของ SpO2 และอุปกรณ์ที่สามารถใช้วัดค่าตรงนี้ได้นะครับซึ่งตัวของ Mi Smart Band 6 นะครับก็มีฟีเจอร์นี้นะครับก็สามารถจะเลื่อนเมนูขึ้นมานะครับไปที่ค่า SpO2 นะครับแล้วก็ตึ้ง นี่ครับ อย่างที่เคยสอนไปนะครับว่าการวัดค่าของออกซิเจนในเลือดนั้นต้องอยู่ในท่าที่นิ่งๆไม่ขยับตัวนะครับเพื่อให้เซ็นเซอร์และการวัดนั้นส่งผลดีที่สุดนั่นเองเราก็จะค้างไว้แบบนี้ที่สำคัญคืออย่าลืมนะครับระหว่างที่เราค้างตัวไว้หรือทำตัวนิ่งๆเนี่ยต้องหายใจด้วยนะครับถ้าเกิดไม่หายใจวัดออกมาแล้วค่าออกซิเจนในเลือดน้อยเกินไปเนี่ยเดี๋ยวตกใจซะเปล่าๆนะครับต้องหายใจด้วย
ใจให้สงบ รวบรวมลมปราณให้ดี
ตัวเลขก็จะออกมานะครับซึ่งค่าปกติของออกซิเจนในเลือดนั้นจะอยู่ที่ราวๆ100 ถึง 95 ในคนทั่วไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครต่ำกว่า 95 เนี่ยก็ต้องมาดูเรื่องของความเครียดการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับผมซึ่งปัจจัยเหล่านี้อาจจะส่งผลให้ออกซิเจนในเลือดของเรานั้นต่ำกว่าค่าปกติได้รวมถึงคนที่มีอาการของโรคปอดต่างๆนะครับก็จะส่งผลให้ค่าออกซิเจนในเลือดนั้นมีค่าต่ำลงมาด้วยเขาก็เลยเอามาใช้เป็นตัวช่วยในการเช็คว่าปอดเราปกติไหมในช่วงที่มีการระบาดของโควิดนั่นเองพร้อมกับตัวของเซ็นเซอร์ในการวัดอัตราการเต้นหัวใจนะครับซึ่งอันนี้ก็เห็นว่ามันคือไอ้หลอดไฟที่อยู่ด้านหลังของตัว Mi Smart Band 6 นี่แหละนะครับก็จะมีตัวชุดเซ็นเซอร์นะครับที่เป็นไฟนะครับพร้อมกับตัว photo เอาไว้อ่านค่าเวลาเราต้องการจะวัดค่าต่างๆนะครับซึ่งการทำงานของตัวเซ็นเซอร์อัตราการเต้นหัวใจนะครับของ Mi Smart Band 6 นั้นเราสามารถจะปรับตั้งค่าให้มันวัดทุกๆนาทีได้เลยตลอดทั้งวันนะครับส่วนตัวของค่าออกซิเจนในเลือดหรือ SpO2 นั้นเราต้องมาทำการกดเพื่อวัดเองระหว่างวันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่เรานอนหลับอยู่นะครับร่างกายไม่ขยับนั้นเราสามารถจะเลือกวัดอัตราการหายใจได้ด้วยนะครับระหว่างที่เรานอนหลับอยู่ แล้วก็มีเรื่องของค่าอื่นเช่นความเครียดนะครับแล้วก็พวก heart rate ระหว่างวัน หรือว่าในกิจกรรมต่างๆ ก็สามารถจะเปิดเอาไว้ได้นะครับในส่วนของการติดตามเรื่องของสุขภาพนะครับกับตัวของ Mi Smart Band 6 ซึ่งการทำงานของตัว Mi Smart Band 6 นะครับก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ OLED ขนาดใหญ่ครับ 1.56 นิ้ว รอบนี้คือหน้าจอใหญ่สุดในไซส์ของ Smart Band จาก Xiaomi นะครับซึ่งตัวของหน้าปัดหรือว่าตัว Watch Face นั้นสามารถจะเลือกปรับเปลี่ยนได้หลายแบบนะครับแล้วก็ถ้าเกิดในการใช้งานหลักๆเนี่ยก็จะมีการปัดซ้ายปัดขวา เพื่อดูโหมดต่างๆครับที่เราตั้งค่าเอาไว้อย่างเช่น ตรงนี้ก็จะมีเรื่องของอันหน้าจอหลักที่เป็นตัวนาฬิกากับค่าต่างๆ เช่นก้าวเดินหรือว่าอัตราการเต้นหัวใจนะครับปัดซ้ายหรือขวาก็จะเป็นการเลือกไปที่โหมดอื่น เช่น อันนี้ก็เป็นเรื่องของการพยากรณ์อากาศรวมถึงมีตัวของ Music Player นะครับเอาไว้สามารถเปิดปิดเพลงที่เราเชื่อมกับสมาร์ทโฟนได้ มันก็เป็นตัว control นั่นเองและยังสามารถเชื่อมต่อกับพวกแอปกล้องนะครับในการใช้เป็นชัตเตอร์ในการถ่ายภาพได้ด้วย ส่วนการเข้าใช้งานฟังก์ชันอื่นๆครับก็จะใช้วิธีการลากขึ้นลงนะครับเมื่อกี้เราปัดซ้ายปัดขวาไปที่หน้าจอแบบอื่นๆใช่ไหมถ้าเกิดต้องการจะเปลี่ยนโหมดนะครับหรือเปิดฟังก์ชันอื่นเพิ่มเติมนั้นก็ปัดลงมาแบบนี้ หรือปัดขึ้นก็ได้นะครับมันจะวนกันเป็นวงกลมนั่นแหละมีตัวของ status นะครับหรือค่า PAI ตัวนี้จะเป็นค่าทาง Mi นะครับเขาออกแบบมาเพื่อวัดว่าวันนั้นเราออกกำลังกายหรือว่ามีการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยครบโหมดที่เขาตั้งค่าเอาไว้ คือถ้าเกิดว่ามีขยับตัวการเดินการวิ่ง หรือการทำกิจกรรมอะไรต่อเนื่อง ในแต่ละวันครบแล้วเนี่ยก็ถือว่าผ่านเกณฑ์สุขภาพนั่นเองครับ แล้วก็ตะกี้เห็นนะครับว่ามีเรื่องของการวัดอัตราการเต้นหัวใจนะครับหรือตัว heart rate sensor ค่า SpO2 ที่เรา demo ไปแล้วนะครับ การแจ้งเตือนต่างๆ จากแอปพลิเคชันนะครับก็สามารถดูได้ แล้วก็โหมด Workout นะครับที่บอกไปว่ามีทั้งหมด 30 โหมดด้วยกัน ถ้าแตะเข้ามาจะว่ามีโหมดของการวิ่งนะครับ outdoor มีโหมดการวิ่งบนลู่วิ่งนะครับ การเดินปั่นปั่นจักรยาน ปั่นบนเครื่องปั่นใช่ไหมมีพวกออกกำลังกายต่างๆ เช่นการเดินพวก elliptical การว่ายน้ำโยคะ มีกระโดดเชือก มีพวกฟรีสไตล์ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดเราใช้โหมดไหนเป็นพิเศษบ่อยๆเนี่ย ก็สามารถจะเลือก more แล้วก็มาดูได้ครับมีโหมด dance นะครับ มียิมนาสติก มีเล่น HIIT ที่แบบออกกำลังกายหนักๆแบบกระโดดจ้ำๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถเลือกโหมด HIIT ได้ ซึ่งการตรวจสอบเรื่องของการออกกำลังกายและการวัดค่าต่างๆเนี่ยก็จะใช้ตัวของเซ็นเซอร์ แล้วก็อัลกอริทึมภายในตัว smart band นะครับว่าเราขยับไปทางซ้ายทางขวามากน้อยแค่ไหน เพราะเซ็นเซอร์ภายในตัวของ Mi Smart Band 6 นะครับก็มีตั้งแต่ตัวของ gyroscope นะครับ accelerometer หลังจากนั้นก็มีการคำนวณออกมาเป็นแคลอรี่ที่เรา burn ไปในแต่ละครั้งนะครับ โดยจะมีการใช้เกณฑ์อย่างเช่นพวกอายุ เพศ น้ำหนัก ส่วนสูงพวกนี้มาคำนวณประมวลผลออกมา เป็นตัวเลขของแคลอรี่ที่ถูกเผาผลาญไปในช่วงที่เราออกกำลังกายนั่นเองครับ ส่วนการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนครับก็ใช้เป็นแอป Mi Fit นะครับผมสามารถใช้งานได้บนสมาร์ทโฟน ไม่ว่าคุณจะใช้มือถือยี่ห้อไหนรุ่นอะไรก็ตามนะครับสามารถเชื่อมต่อกับแอป Mi Fit ได้ อย่างเช่นตรงนี้ผมก็จะมี ตัวของ Mi 11 Lite ใช่ไหม Mi 11 Ultra นะครับหรือแม้จะเป็นยี่ห้ออื่นอย่างเช่นที่บอกไปคือตัวของ Nokia นะครับซึ่งตัวนี้ผมใช้เป็นเครื่องดูแลพวก smart home แล้วก็พวกอุปกรณ์ภายในบ้านต่างๆด้วยนะครับก็จะเป็นแอปของ Mi Fit เอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าที่บ้านก็มีตัวของ Smart Scale นะครับคือถ้าเกิดเรามีอุปกรณ์ในกลุ่มของพวก Mi Fit แล้วก็พวกอุปกรณ์สุขภาพเนี่ยหลายๆตัวมันสามารถข้อมูลมาลิงก์กันได้ อย่างเช่นเรื่องของน้ำหนักพวกค่า BMI พวกนี้ผมสามารถชั่งจาก Mi Smart Scale เสร็จแล้วมันก็จะลิงก์กับตัวแอป Mi Fit เลยเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาคอยปรับเปลี่ยนหรือกรอกค่าส่วนสูงน้ำหนักหรืออะไรต่างๆใหม่ แล้วพอทำงานร่วมกับตัวของ Smart Band ครับมันก็จะเป็นลิงก์เรื่องของแคลอรี่ในการ burn แต่ละวันด้วย สำหรับใครที่ไม่เคยใช้งานตัวของ Mi Fit มาก่อนนะครับก็ต้องบอกว่า UI การใช้งานนั้นก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆหรือว่าเป็น center ที่เอาไว้เชื่อมต่อ IoT ของ Xiaomi นั่นแหละถ้าเกิดอยากจะเข้าไปตั้งค่าอุปกรณ์เพิ่มเติมครับเข้าไปที่โปรไฟล์ของเราเองนะครับผมแล้วก็เลือกอุปกรณ์ที่เอามาเชื่อมต่ออยู่อย่างเช่นผมก็มีตัวของ Smart Band 6 กับตัวตาชั่งนะครับนี่อย่างเช่นตัวนี้ก็แสดงสถานะแบตเตอรี่ของตัว Mi Smart Band นะครับว่าเป็นยังไงบ้างต้องการจะเข้าร้านค้าซื้อพวก Watch Face เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถเข้ามาเลือกดูได้ครับโหลดเพิ่มแล้วก็ปรับเปลี่ยนจากตัวเครื่องได้อย่างนี้ก็จะบอกว่าตอนแสดงผลในเครื่องเรามีทั้งหมดกี่แบบนะครับแล้วก็สามารถจะเลือกสลับปรับเปลี่ยนได้ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการแจ้งเตือนต่างๆนะครับต้องการให้มีการเปิดแจ้งเตือนอะไรบ้างอย่างเช่นถ้ามีคนโทรเข้ามีการแจ้งเตือนในแอปอะไรก็ตามเนี่ยเราสามารถจะไปปรับตั้งค่าได้เองว่าต้องให้แอปไหนแสดงผลบนตัวของ Mi Smart Band บ้างอย่างเช่นนะครับตรงนี้นะครับผมก็ใช้เจ้า Mi Smart Band นี่ทำงานร่วมกันนะครับก็เห็นว่าข้อมูลต่างๆที่ปรากฏขึ้นมานะครับตรงนี้ก็จะมีพวกค่า PAI ที่บอกไปนะครับการนอนเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับของตัว Smart Band แล้วก็น้ำหนักนี่ก็จากตัว Smart Scale นะครับก็คือตัวแอป Mi Fit เนี่ยก็จะเก็บข้อมูลของเราไว้ทั้งหมดเลยนะครับคะแนนของร่างกายนะครับไขมันกล้ามเนื้อน้ำนะครับพวกนี้นะครับช่วงนี้ ออกกำลังกายน้อยลงกล้ามเนื้อเริ่มเป็นสีส้มและไขมันเริ่มขึ้นมาเหลืองนะครับถ้าเกิดว่าออกกำลังกายมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวกล้ามเนื้อก็จะดีขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็เจอปัญหาอย่างหนึ่งคือผมก็อาจจะขาดน้ำเพราะว่าผมกินกาแฟเยอะแต่กินน้ำเปล่าน้อยนะครับเพราะฉะนั้นค่าน้ำในร่างกายก็จะต่ำๆหน่อยนึง แต่เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับเรื่องของตัว Smart Band 6 กับความสามารถในการตรวจจับเรื่องของการนอนเรานอนมากนอนน้อยนอนเพียงพอไหมการหายใจระหว่างนอนเป็นยังไงบ้าง ก็มาดูที่การนอนหลับกดเข้ามาปั๊บอย่างนี้คือวันที่ 17 นะครับผมนอนไปประมาณ 5 ชั่วโมงก็จะมีการแบ่งสัดส่วนการนอนเป็นนอนหลับลึกครับชั่วโมงกว่าๆหลับตื้น 3 ชั่วโมงแล้วก็มีช่วงเรม 1 ชั่วโมงนะครับแบบนี้ ส่วนเรื่องของค่าในการหายใจระหว่างนอนหลับอันนี้เอาไว้เช็คเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับใครที่แบบว่ามีอาการกรน หรือว่าอาจจะตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับอ้วนๆแล้วก็มีเรื่องของการหยุดหายใจระหว่างนอนอันนี้มันช่วยตรวจสอบได้นะครับอย่างเช่นตรงนี้ผมเข้าไปดูปั๊บ การหายใจระหว่างนอนผมโอเคนะ97 คือเขาตีคะแนนมาให้แล้วครับก็คือหายใจสม่ำเสมอไม่มีช่วงไหนที่แบบว่าหยุดหรือหายใจช้าลงนั่นเองนะครับซึ่งนอกจากมันจะมีการให้คะแนนนะครับมันก็ยังมาคอมเมนต์เราด้วยนะว่าคุณนอนดึกเกินไปหรือเปล่านะครับกว่าจะเข้านอนนี่ก็เลย4 ทุ่มไปแล้วอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าอาจจะนอนไม่เพียงพอไหมหรือว่าเวลาหลับก็ลึกน้อยเกินไปนะครับพวกนี้ก็จะมีตัวเลขขึ้นมาให้ดูครับถ้าเกิดลองเทียบกับอันนี้วันที่17ย้อนกลับไปสักวันหนึ่ง2วัน วันที่16นี่ผมนอน6ชั่วโมงอันนี้รวมๆก็คะแนนก็จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็ยังบ่นเรื่องของเข้านอนดึกมากเพราะว่า Among Us กับน้องๆกันเที่ยงคืนตีหนึ่ง <laughs> เนี่ยเขาจะเป็นพวกตัวเลขด้านสุขภาพนะครับที่ตัว Mi Smart Band 6 กับแอป Mi Fit เนี่ยสามารถแสดงให้เราเห็นได้ซึ่งเราก็เอาตัวเลขพวกนี้นะครับไปใช้ช่วยในการปรับเรื่องของกิจวัตรประจำวันรวมถึงการนอนด้วยถัดมาคือเรื่องของการออกกำลังกายนะครับนี่ก็ถ้าเกิดว่าเราเปิดตัวของ Mi Smart Band 6 แล้วเรื่องโหมดออกกำลังกายเนี่ยทุก session ที่เราเริ่มแล้วก็หยุดนะครับก็จะมีการ save เก็บเอาไว้แล้วก็มา sync กับตัวของ Mi Fit นะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยผมก็ไปเดินมานะครับนี่ เดินมา 3.5 กิโลนะครับก็ใช้เวลาไปประมาณ10กว่านาทีคือเดินเล่นในหมู่บ้านนะครับเดินไปเดินมาวนอยู่ 3-4 รอบนั่นแหละครับก็ได้เป็นเวลามาประมาณนี้ซึ่งวันที่ไปเดินนะครับผมไม่ได้เอาตัวเครื่องนี้ไปด้วยเจ้าตัว Mi Smart Band 6นะครับตัวนี้มันไม่ได้มี GPS มาเพราะฉะนั้นระหว่างที่เราเดินนะมันก็จะเก็บแค่เรื่องของการนับก้าวไปนะครับแล้วก็ระยะทางที่เราเดินกับระยะเวลาที่เราใช้ออกมาเป็นตัวเลขซึ่งก็ต้องบอกว่าความแม่นยำของระยะทางนะครับผมก็จะดีขึ้นถ้าเกิดว่ามี GPS ด้วยคือถ้าเกิดเราเอามือถือไปด้วยพร้อมกันเนี่ยมันก็ทำการ sync กับ GPS มือถือนะครับแล้วก็จะมี map ขึ้นมาดูด้วยว่าเราเดินตรงไหนไปกี่รอบนะครับก็จะช่วยให้เรื่องของการวัดค่าต่างๆเนี่ยแม่นยำขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไปออกกำลังกายนะครับแบบพวก outdoor กลางแจ้งจะไปวิ่งจะไปเดินหรือปั่นจักรยานก็ตามนะครับถ้าต้องการให้ค่ามันแม่นยำมากๆนะครับก็อาจจะต้องเอามือถือไปด้วยอาจจะพกใส่พวก armband หรือว่าหากระเป๋าเหน็บไปก็ได้นะครับเพื่อให้เจ้า Mi Smart Band 6นั้นสามารถทำงานร่วมกับ GPS บนสมาร์ทโฟนของเราได้ด้วยครับส่วนที่เหลือนะครับตะกี้มี workout ไปแล้วใช่ไหมก็จะมีเรื่องของประวัติการออกกำลังกายเราเป็นยังไงบ้างนะครับสามารถเช็คจากบน Mi Smart Band ได้ด้วยถัดมาก็จะเป็นเรื่องของค่าความเครียดนะครับการตรวจสอบการหายใจของเรานะครับอันนี้อารมณ์คล้ายๆเหมือนกับว่าทดสอบหายใจเข้าออกคล้ายกับอาการนั่งสมาธิเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีพวกมีเวลา alarm clock มีอากาศมีโหมดเครื่องเล่นเพลงครับแล้วก็นาฬิกาแล้วก็การตั้งค่าเพิ่มเติมตรงนี้ก็สามารถจะเข้ามาดูนะครับเรื่องของการแสดงผลหน้าจอความสว่างเวลาในการล็อกหน้าจอต้องการจะตั้งเอาไว้รวมถึงโหมดในการตรวจสอบนะครับว่าถ้ามีการขยับแขนขึ้นมาหรือถ้าเกิดมีกิจกรรมที่ทำแบบต่อเนื่องอย่างเช่นการวิ่งหรือการเดินครับยาวๆเนี่ยมันก็อาจจะตัดเข้าไปในโหมดออกกำลังกายให้โดยอัตโนมัติ นี่ครับก็คือฟีเจอร์ในการ Find My Phone ครับหรือหาโทรศัพท์นั่นเอง แตะไปโดนเห็นไหมล่ะมีพวก timer นะครับ พวกนี้นะครับสามารถใช้งานได้หมดนะครับก็เป็นฟีเจอร์ของตัว Mi Smart Band 6 นะครับโดยตัวเครื่องนั้นมาพร้อมกับมาตรฐาน 5 ATM นะครับสามารถกันน้ำได้ลึกสูงสุดถึง 50 เมตรถ้าเกิดเผื่อใครเอาไปใส่ว่ายน้ำดำน้ำเนี่ยก็หรือไม่ก็ทำหล่นลงไปเนี่ยก็ไม่พังนะครับส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับกับการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องถึง 14 วันครับในโหมดการใช้งานปกติ แต่ถ้าเกิดมีการปรับตั้งค่าอื่นเพิ่มเติมเข้าไปนะครับอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นการวัดความเครียดนะครับหรือว่าการตรวจสอบการหายใจระหว่างนอน คือถ้าเกิดเราเปิดฟีเจอร์หมดเลยเนี่ยอายุแบตก็จะลดทอนลงมาตามฟังก์ชันที่เราเปิดใช้งาน อันนี้ก็รวมถึงนะครับว่าถ้าเกิดเราเป็นสาย active หน่อยออกกำลังกายบ่อยๆทุกวันเนี่ยเปิดพวกฟีเจอร์ในการตรวจจับการออกกำลังกายนะครับไปเดินวิ่งปั่นจักรยานเนี่ยอันนี้ก็จะแปรผันด้วยนะครับกับอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ ผมเชื่อว่าแฟนของMiทุกคนนะครับอาจจะรอคอยการมาของเจ้า Mi Smart Band 6 อยู่เพราะว่าได้หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นฟังก์ชันฟีเจอร์ก็มีการอัปเกรดเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับผมซึ่งตัวของมันครับก็สามารถจะถอดสายนะครับสลับเปลี่ยนได้เหมือนเดิมนะครับนี่ตัวเครื่องก็จะเล็กแค่นี้เลยนะครับพร้อมกับของในกล่องก็จะมีตัวของสายชาร์จครับที่เป็นแบบแม่เหล็ก การชาร์จแบตเตอรี่ก็จะใช้การ เสียบกับ USB นะครับแล้วก็แปะแม่เหล็กเข้าไปตรงนี้ ตึ้งนี่ เรียบร้อยแล้วก็เสียบชาร์จเอาไว้นะครับนี่ครับในกล่องก็มีแค่นี้เลยนะครับมี ตัวเรือนสายแล้วก็สายชาร์จมาให้นะครับผมกับ Mi Smart Band 6 ซึ่งในตอนนี้นะครับทาง Xiaomi ประเทศไทยก็ได้นำเจ้า Mi Smart Band 6 เนี่ยเข้ามาวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วด้วยนะครับ
ราคาของ Mi Smart Band 6 ก็อยู่ที่ 1,090 บาทนะครับ อันนี้ก็หาซื้อไม่ยากเพราะว่ามีวางขายที่ Mi Store ร้านค้าที่ร่วมรายการทั่วประเทศ แล้วก็รวมถึงร้านค้าออนไลน์ด้วยครับ
หรือถ้าเกิดว่าใครอยากดูรีวิวพวก gadget ของ Xiaomi ต่างๆครับก็ยังไงฝากคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ด้วยเหมือนกันยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ